ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การอัปเดตเศรษฐกิจและการลงทุนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกรุงศรี Exclusive ครับ ปัจจัยอะไรที่มีผลต่อการลงทุน ธีมการลงทุนในหุ้นเติบโต หุ้นเทคโนโลยี และหุ้นจีน การปรับฐานครั้งใหญ่มองเป็นโอกาสหรือความเสี่ยง และแนวทางการจัดพอร์ตประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทางกรุงศรี Exclusive มีคำแนะนำอย่างไร มาติดตามกันครับ เริ่มต้นกันที่ปัจจัยที่มีผลกระทบต่อทุกสินทรัพย์ นั่นคืออัตราเงินเฟ้อ ล่าสุดอัตราเงินเฟ้อในสหรัฐอเมริกาในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เพิ่มขึ้นกว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นระดับสูงที่สุดในรอบ สี่สิบ ปี โดยเป็นการปรับเพิ่มขึ้นในทุกองค์ประกอบ เช่น ภาคบริการ สินค้า อาหาร และพลังงาน ทั้งนี้ นักวิเคราะห์จากบลูมเบิร์กมองว่าอัตราเงินเฟ้อได้ผ่านพ้นจุดสูงสุดไปแล้ว หลังจากนี้จะค่อยๆทยอยปรับตัวลดลงแต่จะยังคงอยู่ระดับที่สูงกว่า สองเปอร์เซ็นต์ ในปีนี้ อย่างไรก็ตาม การที่อัตราเงินเฟ้อเร่งตัวสูงขึ้นในช่วงที่ผ่านมา ทำให้นักลงทุนคาดการณ์ว่าธนาคารกลางสหรัฐจะประกาศขึ้นดอกเบี้ยนโยบายครั้งแรกในรอบ สี่ ปี โดยมีแนวโน้มว่าจะขึ้นดอกเบี้ยตั้งแต่เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้เลยครับ เพื่อสกัดกั้นความร้อนแรงของเศรษฐกิจและอัตราเงินเฟ้อขาขึ้น และจะปรับอัตราดอกเบี้ยขึ้นรวม สามถึงสี่ ครั้งในปีนี้
ข้อสังเกตที่น่าสนใจก็คือว่าย้อนไปดูข้อมูลการประมาณการการขึ้นดอกเบี้ยนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐหรือ Fed dot plot นะครับในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ตอนนั้นมีการคาดการณ์กันไว้ครับว่าปี ห้าแปดถึงห้าเก้า เนี่ยจะมีการปรับดอกเบี้ยนโยบาย ห้าถึงหก ครั้ง ความเป็นจริงครับปรากฏว่า fed ในขึ้นดอกเบี้ยนโยบายแค่ สอง ครั้งในปี ห้าแปดถึงห้าเก้า นะครับไม่ว่าจะเป็นช่วงที่เงินเฟ้อขึ้นไปเยอะมาก แต่ว่า fed ขึ้นดอกเบี้ยแบบเร็วมาก เจ็ด ครั้งในปี หกสิบถึงหกสิบเอ็ด ซึ่งเป็นช่วงที่เงินเฟ้อเนี่ยไม่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญครับ
ทางกรุงศรี Exclusive จึงมีมุมมองว่าในปีนี้ธนาคารกลางสหรัฐน่าจะมีแนวโน้มปรับขึ้นดอกเบี้ยน้อยหรือช้ากว่าที่ตลาดคาดการไว้ ทำให้มีโอกาสลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆ โดยมองว่าผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐอเมริกาอายุ สิบ ปี จะอยู่ในกรอบไม่เกิน สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถึง สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ นั่นแปลว่ายังมีโอกาสทำกำไรได้ สามสิบ basis point เทียบกับสิ่งที่ตลาดคาดการไว้ตอนช่วงสิ้นปีครับ หนึ่งในคำถามที่ถูกถามเยอะมากในช่วงที่ผ่านมา คือหุ้นกลุ่มเทคโนโลยี โดยเฉพาะในสหรัฐอเมริกา มีแรงเทขายเยอะมาก เป็นจังหวะเข้าลงทุนได้หรือยัง ทางกรุงศรี Exclusive มีข้อสังเกตที่น่าสนใจจากตัวเลขสถิติในอดีตครับ
ถ้าย้อนไปดูเหตุการณ์ในอดีตไม่ว่าจะเป็นช่วงที่ fed ขึ้นดอกเบี้ยครั้งแรกปี สองห้าห้าแปด สงครามการค้าปี หกหนึ่ง หรือแม้กระทั่งวิกฤตโควิด สิบเก้า ปี หกสาม ที่ผ่านมานะครับดัชนี NASDAQ ซึ่งประกอบด้วยหุ้นเทคโนโลยีชั้นนำของอเมริกาเนี่ยนะครับมีการปรับฐาน สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุด แล้วจากนั้นก็ฟื้นตัวอย่างรวดเร็วครับ ซึ่งก็ถ้าดูจากกราฟเนี่ยก็บอกว่าปัจจุบันนี้เนี่ยน่าจะมีdownside risk จากจุดนี้ไปไม่มากแล้วครับ
ทางกรุงศรี Exclusive จึงมีความเห็นว่าณระดับดัชนีปัจจุบัน หุ้นเทคโนโลยียังมีโอกาสปรับฐานลงได้อีก แต่ก็มองว่าน่าจะมีจังหวะให้นักลงทุนเข้าซื้อหุ้นที่มีพื้นฐานดี สถานะทางการเงินแข็งแกร่งได้เร็วๆนี้ โดยกลยุทธ์ที่แนะนำคือการรอจังหวะเข้าลงทุนในกองทุนหุ้นเติบโตและหุ้นเทคโนโลยี โดยกลยุทธ์ Buy on Dip หรือเข้าซื้อเมื่อมีการปรับฐานลงมา
ภายใต้ธีมนี้ก็มีกองทุนแนะนำสองกองทุนนะครับ ก็คือกองทุนเปิดกรุงศรี Global Growth หรือ เค เอฟ จี จี เน้นทุนลงทุนในหุ้นของบริษัทที่มีศักยภาพการเติบโตพร้อมกับกระแสโลกาภิวัตน์และการเปลี่ยนแปลงทางเทคโนโลยี โดยมี Baillie Gifford เป็นบลจ.กองทุนหลักครับ กองทุนหนึ่งนะครับก็คือกองทุนเปิดกรุงศรี Disruptive Innovation หรือ เค เอฟ Inno เน้นลงทุนใน ห้า นวัตกรรมที่ขับเคลื่อนโลกอนาคต ซึ่งมี ARK Invest เป็นบลจ.กองทุนหลักครับ
หลังจากที่ไตรมาสที่ สี่ ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ เศรษฐกิจจีนเติบโต สี่เปอร์เซ็นต์ ต่ำที่สุดในรอบปี เพราะเผชิญกับความท้าทายเรื่องหนี้ของธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ และเศรษฐกิจชะลอลงจากมาตรการล็อกดาวน์หลังเจอการแพร่ระบาดของเชื้อโอมิครอน แต่ในภาพรวมจะเห็นว่าตลาดนั้นมองว่าเศรษฐกิจจีนจะเริ่มฟื้นตัวตั้งแต่ไตรมาสที่สองเป็นต้นไป และคาดการณ์ว่าจีนจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติม
ข้อสังเกตก็คือว่า Credit Impulse หรือปริมาณสินเชื่อในระบบของจีนนะครับ มีแนวโน้มดีขึ้น ประกอบกับธนาคารกลางของจีนนะครับดำเนินนโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อเนื่องนะครับ ล่าสุดเนี่ยลดดอกเบี้ยนโยบายลง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับสู่ระดับ สองจุดแปดห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือเป็นการลดดอกเบี้ยนโยบายครั้งแรกตั้งแต่เดือนเมษายนปี หกสี่ ครับทำให้เรามองว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยน่าจะมีโอกาสฟื้นตัวได้ดีขึ้นครับ
และอีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ตลาดหุ้นจีนน่าสนใจ คือเมื่อเทียบผลตอบแทนและความเสี่ยงก็จะเห็นว่า ตอนนี้อยู่ในระดับที่น่าเข้าไปสะสมลงทุน เพราะมีดาวไซด์โอกาสปรับฐานลงอีกได้ไม่มากแล้วครับ โดยกลยุทธ์ที่กรุงศรี Exclusive แนะนำคือการทยอยเพิ่มน้ำหนักการลงทุนในกองทุนหุ้นจีน
สำหรับกองทุนจีนนะครับ เราได้นำต่อกองทุนด้วยกัน กองทุนแรกคือกองทุนเปิดกรุงศรีไชน่า เอเชีย Equity หรือ เค เอฟ เอ China เน้นลงทุนในหุ้นขนาดใหญ่ที่เป็นหุ้นในอุตสาหกรรม ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจยุคใหม่ของจีนครับ ซึ่งมี ยู บี เอส เป็นบลจ.กองทุนหลัก อีกกองหนึ่งครับ เป็นกองทุนเปิด เค แทม China A Share Equity หรือ เค ที เอ Share เน้นหุ้น A Share ที่คุณภาพดีโอกาสเติบโตสูง มี Alliance Global Investors เป็นบลจ.กองทุนหลักครับ
และนี่คือโอกาสและกลยุทธ์ในการลงทุนในหุ้นเติบโต หุ้นเทคโนโลยี และหุ้นจีนครับ ส่วนแนวทางการจัดพอร์ตและกองทุนแนะนำประจำเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ที่แนะนำตามระดับความเสี่ยงมีดังต่อไปนี้ครับ สำหรับท่านที่รับความเสี่ยงได้ต่ำ ทางกรุงศรี Exclusive แนะนำกองทุน เค เอฟ Smart เค เอฟ ซี เอส Income เค เอฟ เอส Income ส่วนท่านที่รับความเสี่ยงได้ปานกลาง ทางกรุงศรี Exclusive แนะนำกองทุน เค เอฟ Core เค เอฟ ซี Income เค เอฟ Income และท่านที่รับความเสี่ยงได้สูงทางกรุงศรี Exclusive แนะนำกองทุน เค เอฟ จี Brand เค ที Finance เค ที เอ Shares และ เค เอฟ เอ China ขีด เอ และนี่คืออัปเดตเศรษฐกิจและการลงทุนประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยกรุงศรี Exclusive และพบกันใหม่เดือนหน้า สวัสดีครับ